สวัสดีครับผม มื้อนี้ทีมงานมาหาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดตามคลองนะครับ วานเมื่อเช้ามาซ้ำใส่เบ็ดต่อ <laughs> แต่เบิ่งครับว่ามันจะหมานไหม มื้อนี้ทีมงานหยุดงานครับผม มาครบทีมเลยนะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบครับวันนี้เฮ้มาลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าผลงานร่วมจะได้หลายสำไดครับคืนนี้เฮ้ ไปลุยกันเลยนะฮะจุดจวด
เฮ้ยอะไรพี่หมด
อะไรที่เงาะ นี่ครับไม้ ใส่ไปทั้งพี่สองโต ไปทั้งพี่สองคนครับผม <laughs> ยี่มีคนละวันลำเอียงด้วยมีตูกับ ตูกับคนกับว่า <laughs> เดือดใจเหลือเกิน นี่ครับทุ่งนาปีนี้บ่มีน้ำเลยครับผม มีแต่สูบน้ำจากคลองเลยแหละครับใส่ แห้งแรงยางแห้งเลยครับผม ทางพุ่นก็ตายหมดแล้วครับ ทางพุ่นไกลคลองก็ตายหมดแล้ว มีน้ำแต่แถวชลประทานครับผมไกลชลประทานกับบ่มี นี่ครับน้ำคลองก็สิแห้งหมดแล้ว ยางใส่เบ็ดตามคลองแล้วครับ ปีนี้ <laughs> มี ใส่ตามคันนามีหมองเดียวครับอยู่ชลประทาน มื้อนี้มาใส่อยู่คลองที่หนึ่งครับหลอมนาจะไปชลประทานใส่ตามให้ตามหน้าครับผม อะไรไตรซอ ปลาขาวไม่มี เขาวานทุกวันเคยเรือโบโคลงน้ำเรือแค่นี้ ได้เวลายามเบ็ดรอบแรกแล้วครับผม <laughs> คอยดูนะครับว่าใครจะมานว่าใคร
มูหรือจ้า
จะมูหรือจ้า ไปลุยกันเลยครับผม <laughs> หน้าตาแต่ละคนครับรอบนี้มีแต่ภูมันมัน
แจ๋ว
<laughs> ไม่เจออะไรเลยนะฮะ <laughs> ไม่ได้สักคนเลยไม่ได้สักตัวเลยเลยฮะรอบนี้โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
บอลแค่นี้เว้ย
ปลามีตะบอนปุ๊บปับปุ๊บปับบอกกินเหยื่ออะไรครับผม โอ้ เฉพาะ ไส้นี่เบ็ดจักลังนี่สามสี่คนนี่ <laughs> ปลาบ่ได้จักตัวโอ้ธรรมดาที่ไหนนี่โอ้โอ้โหพูดเหนื่อยใจเหลือเกิน
จะโนไม้ที่โปกมันก็เจอเจอคุณด่ามาเที่ยงมันเอานี่มาเห็นเลย
<laughs>
อันนี้นะเดี๋ยวชี้เราบายยาดอกบายแต่ดอก
แกงดอกแค่ปนครับผมโอ้
โอ้หลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่างหาปลาต้มบ่ได้ก็นี่ก็แซ่บครับ
อ้าวใส่ผักอยู่หน้ารถเจ้าไหมช่าง
มาครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
ฮะ นี่ขอยไว้น้ำหลานหน้ารถเจ้าไหม
มาบ่ค่อยได้
โอ้ได้แกงเห็ด
เอามายังบ่ค่อยได้ไปได้
มรมูรถ
อืม
เอาไปพอได้ ที่
บอกอยู่เอ้ย
เฮ็ดที่
มรมูรถทาง
แก้ที่เก่ง
ผมรู้อะไร โอ้
หือ
អាពីថ្ងៃមិញនោះ
อืม
ចូលទីពីហើយ
ช่วยอะไร
ហើយថាវាមានវាមានហើយទេមក
อืม
แค่នេះចាស់នេះអូ
สุดเหมือนกัน
អញអញខៅបាត់ស្គាល់ត្រីទៅអាយុ
โอ้
អញ គិតว่าយកបុកជ្រក់អូទេតែតែ
คิด
อืม
អញគិតវា
คิดว่าต้มปลาเลยบ่ได้เอาผักมาจอย
อืม
อันนี้
ดีเด้อห่อกับข้าวมานำ
อันนี้ก็พักเออ
อืม
นี่น้ำจะรวม เดี๋ยวยังไม่เศร้าบ่
แกงนี้ไม่ต้องแคนะ
แต่เออบ่อีมันกินกันอยู่อยู่ร้านไหนปลาแน่
เดี๋ยวเป็นตาเสือรอบแรกไม่มีใครได้จักโต
จะตัวแห่งจะคนไหม
จะคนเลย
เอิ้น
ไม่เป็นตาเสือแล้ว
หนึ่ง
บ่หันฝนตกไหมแค่ไหนเนาะ
ได้แต่สว่าง
ไม่มีปลาบืนแค่ไหนเนาะ
อืม มาอีกคนแล้วครับผม <laughs> เหมือนกันนะฮะวันนี้ <laughs> บ่มีไผได้ปลาจากตูบ่เป็นตาเสือ <laughs> น่าเชื่อไหมวันนี้ วันนี้วันอะไร
น่าจะไม่ได้ฉัน
โอ้วันนี้วันพุธ โอ้วันศุกร์ <laughs> สุขสันต์นะฮะ <laughs> ปลาไปกินเลี้ยงอยู่ไหนหมดไม่มากินเหยื่อเลย โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> ธรรมดาที่ไหน <laughs> เขาไปกู้เบ็ดกันหมดแล้วอยู่ทำไม ฮะ ปลาไม่กินจะอยู่ทำไม <laughs> กู้เบ็ดแล้วครับผม <laughs> ปลาบอกกินครับ <laughs> ปลาไม่รับประทานให้เลย <laughs> ได้ไปนอนอยู่บ้านแล้วครับ สบายสบาย <laughs> ตาฤาษียายไปนอนกอดยายแล้ววันนี้ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
มีมีมีโอกาสแล้ว
มีโอกาสแล้วบ่จัดให้หนักเลยนะฮะ <laughs> ไอ้จัดหนักนี่อะไรหลับให้สบาย <laughs> ไปกู้เบ็ดกันครับผมเอาเบอร์กซิมีจักโตบ่ครับยามกู้ <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน โยบโยบโยบแล้วครับ หลังหนึ่ง <laughs> ปลาอะไร
บุกเรง
ปลาอะไร
เฮ้ย
ปลาอะไร
อืออื
ปลานิล
โอ้ยดึงอะไรแรงแท้
ปลานิลน้อย
โอ้
โอ้ได้แล้วตัวดึงโอ้ กูเบ็ดได้แล้วครับตัวหนึ่งปลานิลน้อย
โอ้ โอ้
อย่างน้อยก็ได้นะฮะตาฤาษี
ดึงอะไรจมบึบปุ๊บปุ๊บ
ตาฤาษีอยู่ฝั่งนู้นเฮ้อ เต้าให้ก่อนเลยบอก
โอ้ยว่าแต่ ว่าแต่มาดุกยักอีกแล้ว
ได้เจอแล้วตัวหนึ่ง นึกว่าแต่ปลาดุกยักษ์สักตัวสักหน่อยก็ไม่ได้ พอไหนวะ ไม่มีอะไรสักตัวเลย
ไม่มีเลย
โอ้กระโจกเท ทางพุน
มีแต่ถุงเปล่า
ทางพุนลายปันนี่ใหญ่ หนึ่งตัวมีตัวเดียวใหญ่กว่าเขา ได้ตัวเดียวเลยตัวใหญ่มากเลยใหญ่ ไรบ่
แต่สองตัว
ปลายัง
ปล่อยแล้ว
ปลานินปลานินน้อยโอ้คือกันเลยโอ้ โอ้ ไอ้ละเหนื่อย
ปลาคอปลาคอซ้ำนี่แหละ
แน่นอน
กับปลานิ่นนี่ซ้ำกันเลยคือปล่อยเลย
โอ้ โอ้ธรรมดาที่ไหนคุยสมองมาเฮงเลย
สรุปแล้วเราได้สี่ตัว
ได้สี่ตัว
ได้สี่ตัวเราคนใจบุญ
โอ้คนใจบุญปล่อยคืน
อืม
โอ้บุญโคตร <laughs> วันนี้บุญกันทุกคนนะฮะไม่ทำบาป <laughs> โอ้ยสมองจะนับ มาครบทีมแล้วนะฮะแต่ละคน <laughs> แบก
นายเสยยุบยุบมั้ยอันนี้เอง
แบกแต่บิด <laughs> อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน โอ้ธรรมดาที่ใดดิ เออ <laughs> แบกเบ็ดมาตั้งชุดนะฮะ ได้เวลาเตรียมของกลับบ้านแล้ว <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน ครับผม เหตุการณ์นี้ใครจะคาดคิด <laughs> บ่มีภัยมารเลยโอ้บ่น่าเชื่อครับผมเบ็ด เบ็ดนี่รวมกันมีเกือบสองร้อยบ่ <laughs> โอ้บ่แม่นธรรมดาเลยนี่สองรอบบ่มีภัยใดปลาพองามๆจากโตครับผม <laughs> จำเก็บบรรยากาศมากินข้าวนอกบ้านนะฮะวันนี้
มาเบิ่งแม่กิน
กินข้าวอยู่บ้านบ่แซ่บ
มาเบิ่งมาเบิ่งแม่กินนู่น
<laughs> มาเบิ่งแมงกินนู่นบ่ มื้อนี้กินข้าวอยู่บ้านบ่แซ่บเลยมากินข้าวนอกบ้าน <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานนาหน้ากระดะน้ำครับผม วันนี้ บ่หมาน บ่อยากเว้าดังเดี๋ยวเขาสิ